โอ๊ะต้นครับ
โอต้นครับ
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 ของกินนานมาก
เจเจคิปเปอร์มา
โดด โอ้ยเลือด
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วตีครับตีครับอย่ามองครับ ไม่ใช่หนังจริงครับ
เจอเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
เรียบร้อย
เดือนต่อไปอ่ะ
เอาปะล่ะ
ต้องลองไปเอาเทสสามเขา
แต่ซื้อไว้ให้ก่อนเลย จะได้หาแคสไซต์ง่ายๆ200เองจิ๊บ
ได้
อย่างหนึ่งฮอมาล็อกได้ เวลาฮอเรา คือฮออยู่กับเราตลอดอะ
นั่นดิ
ระเบิดก็มีจ่ายไม่มี
เอาป่ะเอาป่ะซื้อเผื่อไว้200เองซื้อเผื่อไว้ มีรถด้วยเอาป่ะล่ะ
เป็นทูมันนี่เหรอ
โอนผมจัดการให้ได้เปล่า200ผมจองก่อนเลย
อ่าฮะ
เอารถสักคันฮอสักคันสองอย่างไหม
ฮอดีกว่าเชื่อผมฮอสบายสุด
น่าจะปลอดภัยกว่า
แล้วเราก็ไปหาที่ตั้งแคมป์กัน
เอาป่ะล่ะเดี๋ยว
นอกแบบเลย
เดี๋ยวบอกยูมาเอาไว้เล่นแก้เซ็งมีไว้ก่อน
ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วยผมเอาด้วย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ นะพอได้ปุ๊บ200อะบินสบายเลย เฮ้ยเคสไซเคสไซเก็บ
เฮ้ยแค่ไซส์ซ้อน
ไม่
แค่ไซส์ซ้อน
ถึงมีคนเอาไปแล้วก็รู้เราสามารถล็อกฮอได้คนอื่นไปทางขึ้นได้และอีกอย่างถึงฮอระเบิดมันก็สามารถกลับมาใหม่ได้ คือแบบฮอจู่เรากลับไปตลอดตลอดอ่ะ
มี GPS ด้วย
ฮะ
GPS ด้วย ตามฮอ
เหมือนเล่นเกมออนไลน์เลยเนาะ
เออเลย
แม่ง ต้องเทพทูใช่ไหมถึงจะ เก่งเนี่ย วิ่งหมอบหมอบคานๆครับผม ไปวิ่งเหอะไม่ไหวแล้ววิ่งเหอะ
จัด
วิ่งวิ่งฮะเดี๋ยววิ่งวิ่งอยู่นอนจูบหญ้าเลย
จุ้งเลย
เอา เลยเอาจุดยาเสร็จไปเลยครับเติมพรุ่งนี้เลยครับ
เขาเปิดแล้ววันที่20พอดี
อ๋อเหรอ
จะเติมก่อน เพราะมันมีคิวอยู่ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมลองไปคุยให้เลย สวัสดีครับคุณเค ให้อยู่คุยก็ได้ สวัสดีครับ
จำได้เลยคาสโก้กับไอเมตูอะไรสักอย่างอะ เป็นคนสอนผมลงมอสอะผมไปเดี่ยวๆคนเดียวเลย
โอ้โหดร้าย
ไปตั้งแต่7 โมงเช้าตอนแรก
ไปไหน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 
ไปถามเขาทีสาม
อ๋อ คันหูคันหูครับ
เฮ้ยคันหู
เฮ้ยหูนะหู
อ๋อ
อะจูนะไม่ใช่หู
ฮะ
หูหอ
เฮ้ย
อ๋อ
หีบ
อ๋อ
โอ้แต่ละคน
อ๋อ
หออี
ปา flare ไหมปา flare ไหม
อ่าจัดครับ
อ๋อเลยถนนนี้ไปเข้าสถานแดงใช่ไหม
เข้านานแล้วครับเข้านานตั้งแต่นู่นแล้วเฮ้ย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 
อ๋อเหรอ
<laughs>
อย่างโหดอ่ะ
พลังงานพลังงานนะครับผมถือครับถือ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องฟัก
ถือครับถือ
เดี๋ยวต้องฟักเดี๋ยวต้องฟักเปี้ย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 
เดี๋ยวผมถือเองก็ได้มั้ง
มาถือคนละอันเลยดีกว่า
อ่า
เฮ้ยพอพอเร็วพอ
อันเดียวพองั้นต่อถือ
ถือละปลาเย้
ผมไม่แสบตาว่ะ
เฮ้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 
ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
เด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  ตามแฟนไป
โอ้โหถือโคตรแสบตา
เออ
โหแล้วคนถือไม่แสบเหรอแหม
คนตายก็แสบเหมือนกันพี่
สดปะนะ
อ่า
โอ้โหเล่นกับ advance เอาอะไรมา
มาใครดูด้วย
เออนี่เปี้ยงเปี้ยง
ต้องเปี้ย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 งรีบวิ่ง
<laughs>
อุ้ยพี่ต้นอุ้ยทำหน้าทำไมอุ้ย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 
แสบตาว่ะเอาออกเถอะโคตรแสบเลย
เออ
ดับไม่ดับด้วยนะไม่ดับด้วยนะปล่อยไว้ปล่อยไว้
โอ้พี่ต้น
ไม่ดับไม่ดับครับไม่ดับครับสดครับ
เหมือนจะเช้าเลย
เออ
เหมือนพระอาทิตย์ส่องหลัง
ชื่อว่า AI เห็นแฟร์มาครับ AI ขับฮอมาไล่ยิง
โอ้ยโหยเกิน
AI ไม่มียานพาหนะครับ
เออแล้วไม่มี มันอยู่กับแคมป์ตลอดไม่เดินไปไหน
โหป่าแดงป่าแดง
ป่าแดงครับป่าแดง
สังเกตดีๆนะครับถ้าเจออะไรเต็นท์
จะมีไฟก็ด้วยไม่ใช่เหรอ
คน เต็นท์คนก็โดครับถาม friendly ไหมครับ friendly ฮัลโหล
แฟนดี้โดฮะ
friendly ก็โดครับไม่ friendly กูก็ยิงครับ
ไม่ ไม่มี ไม่มีคนอ่ะไม่มีคนโดมีคนยิงแล้วค่อยโด เขตแดงด้วยอ่ะกูไม่สนอ่ะจำกูไม่ได้หรอก <laughs> เดี๋ยวผมเริ่มไม่เห็นพี่ละนี่ ต้นไม้บัง
หมอบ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 
อ๋อเขตแดงคือมันไม่โชว์ชื่อตอนเราเล็งใช่ไหม
ไม่น่าโชว์ชื่อไม่น่าโชว์ผมจำไม่ได้แล้วเห็นว่าเขตแดงเป็นเขตที่แบบยิงแล้วไม่โชว์ชื่ออะ Killing Zone อะ
แต่เวลาเล็งมันแต่เวลาเล็งมันโชว์นะ
แต่ว่าไม่ไงคือเราสมมติถ้าเราตายในเขตแดงเราจะไม่รู้ว่าใครยิงเราแต่ถ้าเราตายนอกเขตอะเราจะรู้อ่ะไอ้เหี้ยนี่มึงยิงกูมึงยิงก
น่า
ู หรือไม่ก็ไม่แน่ใจอะหรือในเขต
ปาคานไป
หรือว่าในเขตแดงนี่แหละเวลายิงปุ๊บจะรู้ว่าใครยิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมจำได้นะผมยิงคนข้างนอกก็ไม่ขึ้นนะ หรือว่าต้องเฉพาะตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเพราะตัวเองมากกว่านะ
หรือว่าคนที่ตายในเขตแดงจะไม่ขึ้น ว่าตาย
เออใช่ ก็เป็นไปได้นะครับผม เดี๋ยวลองไปอ่านให้ครับ
คือก็ไม่รู้ว่าคือมันทำให้เราไม่รู้ว่าเราฆ่าใครไป
ผมยังไม่ได้ทำความเข้าใจเลยกับเซิร์ฟนี้รู้เดี๋ยวแม่งเติมซื้อหอได้ เอา Land Rover ไว้สักคันไม่เอาเดี๋ยวโดนยิงฮอดีกว่าขับเป็นกันหมดจริงนะ
โดนยิงนัดเดียวยิงรถตัวเองทิ้ง
ผมคนเดียวไม่เป็น
แม่งกลับมาใหม่
ไม่เป็นไรจอดไว้โชว์นมไอ้นั่นอ่ะ
เออล็อกโชว์เลยอะแบบมอเตอร์โชว์อะ
โอ้ คือพูดง่ายว่าของอะเต็นท์เรามันต้องการแต่ของมันในฮอไหมง่ายดิ
ผมว่ามันเราเจอที่โล่งแล้วล่ะ เออเอาไงดีก็คานต่อไปช่างแม่ง มองไม่เห็นหรอกมันมืด ไม่เห็นเนี่ยเปี้ยเปี้ยโอ้ย ไหนบอกไม่เห็นไง
ก็ไม่เห็นแล้วแต่เขาเอ๊ะอะไรไปไปไปลองปา flare มาดูโอ้โห
แค่ปลาแค่จะเห็นว่าปลามาก็มาอยู่แล้ว
<laughs> โอ้หันหลังมายังเห็น flare อยู่เลยแดงๆริบๆอ่ะ
ไหน
ไหน
เออนั่นไง
เออจริงเลย
โอ้โห
โอ้ยแต่คนวาง AI คงไม่วางให้มันกลางแจ้งขนาดนี้หรอก
มันสุ่มไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้วัววัววัว
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอา
ออกขวานจามครับขวานจามขวานจามไม่ได้อีกเดี๋ยวขวานหล่นอาวุธหล่น เอาอะไรยิงดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่
พกดิ พกเล็งหัว แล้วเก็บเนื้อแล้วไปหาในป่า
แล้วระหว่างปืนพกเงี้ยยิงแต่มันไม่ตายนะนัดเดียวไม่ตายนะ
รกๆตัวอย่าง
โอเค
ระหว่างนัดเดียวแต่ดังลั่นกับหลายนัดแต่เบาแต่หลายนัดแต่ก็ได้ยินเหมือนกันอันไหน
ฮะ
ผมเอาไอเคแรงบ้างเลยมะ
ดีกว่ากัน อันไหนดีกว่ากันระหว่าง
ขวานขวาน
ใครแล้วจะขวานจามยังไงปืนก็หล่นสิครับ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเล็งให้
อย่า
ปา flare ใส่มันเลยมันก็แสบตาย <laughs>
เอาผมด้วยดิ
รอต่อด้วยรอต่อด้วย
เกิดแล้วเข้าวันแล้วขึ้นวัดคิววะ
ฮะ
<laughs>
เอาไง
คาววัดคิว
เอาไหมเอาไหมบัว
เอา
ที่ผมไม่
เบาผมไม่เออ
ค่อยจะมีแล้ว
ที่ผมก็พอมีนะ8 ชิ้นเหรอก็วางแต่ว่ามันถึง8หรอกก็แบ่งกันได้อยู่
เอางี้ดีกว่า
แต่หิวด้วย
เอาปืน AK ยิงนัดเดียว
เออก็ได้แหละแต่ของไปใกล้ๆไง
เพราะว่านัดเดียวกับนัดเดียวดังใช่คนจะเฮ้ยมันทางขวาว่ะแต่ ใช่ป่ะก็จะแบบเฮ้ยทางขวาแถวไหนวะแต่ถ้าสมมติ
ใช่ใช่ ที่ขวาก็หาย
ปืนพกเงี้ยสามนัด
ปั้งขวาปั๊บ
ปุ้งปุ้งปุ้งเฮ้ยเฮ้ยมาทางขวาเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีกเสียงได้ยินอยู่ตามก็ตามเสียงได้ถ้าหลายครั้ง เราต้องยิงนัดเดียวเพื่อจบ
นี่นะ
ต่อยิงเลยครับต่อยิงเลย วัวนะไม่ใช่ยิงเขา
เฮียไม่นอนว่ะ
เฮ้ย ไม่นอนว่ะ
ฮะแม่งยืนแข็งเลยอะ
เอาละ เฮ้ย
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
มองรอบๆไปนะ
เฮ้ยผมป้อมไปเหอะไอ้เหี้ยวัวตัวนี้แม่งบัก
เออวัวผีแน่เลย
ลุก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 เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนปืนปืนหลังแล้ววิ่งเข้าป่าเลยข้างหน้า ไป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 
โอ้แกะแกะ
นี่ข้อความมีแพ้เว้ยแต่
ปล่อยมาปล่อยมาไม่ปลอดภัย
ไม่ บักไม่บัก
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้วิ่งละ
อ๋อเสียง
คอยไปพักหรือเปล่า
เครื่องบินผ่านที่บ้านผมนึกว่าฮอ โอ้โห คุณเลียวฮะเลียวเลยนะเลียวเลย
เดี๋ยวก็เอา
เรียลิตี้
เสียงเครื่องบินจากสุวรรณภูมิแม่งบินผ่าน
ปืนยิงแม่ง
ดึกๆมันย้ายมา
ไม่ใช่นั่งอยู่ที่บ้านมีฮอมาเฮ้ยเฮ้ยฮอว่ะเฮ้ยไหนวะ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 
เฮ้ยเฮ้ย ต้องวันเด็กอ่ะแม่งบินว่อนเลยฮอ
เออ
อุ้ยเฮียใครวะสะดุ้ง
<laughs>
นึกว่าเสียงไมค์ในเกมไง
ใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บีมเหรอ
ฟิล์ม
จริงแม่งเลย
สะดุ้งอ่ะ
โอเค
เบอร์
มีคนเร็วอ่ะผมวิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ย
เอาละฝนตกแล้วครับหน้า
อ่าตาม step ครับ
เอาละครับ
ตาม step เวลาเดิมครับตีหนึ่ง
อย่าไปแคร์ครับผม โอ้ฝนตก stamina ลดไวมากครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพอเถอะผมมองไม่ทันแล้วเนี่ย ผมก็วิ่งอยู่ตลอดไม่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันช้ากว่าวะ
อยากตายไหม
โดนเหรอแล้วกำลังโดนทวารเหรอจ๊ะอุ้ยปืนลั่นชิบหาย
โอ้ เป็นฟอลเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ช่างมันอย่าไปแคร์
โอ้โห
จุดไฟเพิ่มด้วยอ่ะ
อ่า
เพื่อความสดนะ
อ่า อ่าไม่พออ่ะ แถมแถมของแถมชุด
ไม่ไม่เอาไม่เอา
Happy Meal ต้องมีของเล่นนะครับ
ไม่เอา เฮ้ย
เออ ไม่เอาอ่ะ ชุด Happy Meal นะมีของเล่นให้
พี่มิวไม่รู้หลบตรงนี้ก่อนแล้ว
โห โห
โอ้อุ่นตูด
<laughs>
เออมันอุ่น
โอ้มี20 นัดอยู่ยิงหายากๆอยู่
นั่นน่ะสิ
แต่สังเกตนะตอนนี้แคปไซต์ก็เยอะอยู่นะ 4-5 ที่นะเห็นในคลิปคาร์ลอสอะ เอออุ่นจัง อุณหภูมิเท่าไหร่กันละ
83
39
อะไรวะ
83 เป็นไข้เปล่า
เอ้ย 39 39
<laughs>
ดูผิดดูผิด
โอ้โหเป็นไข้แล้วนะ หนักเลย
อย่างนั้นชักตายอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออ
40แล้วบอกนะ
นี่โกนผมไฟ
10ยัง
40อะ แต่ในคลิปอะที่ไม่ต้องกินไปเอฮิตแท็กอะตอนที่ยัง ไม่เป็นไรอะ
อ่าฮะ
กระทำไปครึ่งเป็น42
อ่าฮะ
ไปพอพอพอ
ไม่รู้ว่าตอนคืนนี้คือกินเล่นอ่ะใช้เล่นอ่ะฮิตแพ็ก
ไปเดี๋ยวบ้านระวังระวังซอมบี้ด้วย ด้านซ้ายด้านซ้าย
อ้อมขวา
มันต้องมีพลังงานอย่างแน่นอนครับ ก็เป็นได้ครับผม โอ้พลังงานพลังงาน
โอ้ยโอ้ย
แม่งฝนบังชิบหายเลยวะ
ใช่ใช่
โอ้โหโล่งเตียนเลยหาราก เจะวิ่งวิ่งอยู่จะเอกไอนะ
เฮ้ย what's up แม่งเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ไหนก็โล่งละ มีวิธีเดียวคือวิ่งให้เร็วที่สุดอะวิ่งวิ่งเรื่อยๆอย่าหยุดอะ อยู่เป็นเป้านิ่งอะ
หลบแบบดิจิตอล
อืม
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ ฝนจะตกเถอะสงสารคนไม่มีเติมบ้างเถอะ
นี่มันทุ่งลาดหญ้าที่เขาชนไก่นี่นะ
อ่ะ
โอ้หน้าควักดาบออกมาฟันนั้นเล่นมากเชงเชงชงเชง
รู้ป่ะ รู้เปล่ารู้เปล่าไอ้นั่นน่ะอะไรวะเวลาต้นไปเรียนระดอต้นรอเวลาอะไรมากที่สุดหรือป่ะ
ฮะ อะไรเหรอ
เวลานอนกับอาบน้ำ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
อ้าวรู้อยู่ตุ๊ดนิสัยยังไง
<laughs> เต้นโยก อาบน้ำแม่งบางคนแม่งโหดแม่งไม่ใส่เลยแม่งเดินปั่นเพื่อนบอกมึงใส่ทำไมมึงเดินปั่นไปเลยฮะ
เฮ้ยอย่างโหดอ่ะ
<laughs> โหดสัตว์อะ ไอ้หอยเดินปั่นไปเลย อี
เฮ้ยไม่
เอ้ย
ขวด
ไหวอ่ะ
ถึงป่าแล้วผมไหมนะ
เออ แม่งยังโหดอะ hardcore มากปั่นหน้าเต็นท์เลยปั่นครูฝึกแบบโอ้โห
จะโหดกันไปไหน
ยังโหดอะ
เฮ้ยแล้วผมด้วยไม่เห็นแล้ว
โอเคโอเค
หลบใต้ต้นไม้ก่อนหลบใต้ต้นไม้ก่อน
โอ้ยต่อแม่ง
มันไหนหลบได้วะ
ผมไม่ปกตินะไม่เข้าใจวิ่งพี่กด W สองครั้งใช่ไหมเนี่ยกด
ไม่ได้กดเลยนะ กดครั้งเดียว
ครั้งเดียว
พี่มีแขนสายไหมแบบ
ไม่วิ่งปกติ ต้นไม้นี้หลบก่อนได้ เนี่ยได้ปะวะได้ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคได้ได้ มองเป็นเฟิร์ส
เฮ้ยเราเจอ
เฮ้ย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  AK ด้วย
หยุดต่อหยุดวิ่งเดี๋ยว stamina หมด เรามาทดสอบนะครับดูคนในเซิร์ฟมีกี่คนนะครับผม เนี่ยมีก๊อปด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ก๊อป i5
<laughs>
ถ้าเป็นก๊อป i5 นี่ไม่ไหวนะครับ ไปครับคานครับม็อบนะเดี๋ยวเราดอมาต้องม็อบ
มับ
เมื่อไหร่จะเจอแสงไฟวะ
ไหน
เมื่อไหร่จะเจอเมื่อไหร่จะเจอ
โอ้โห
วอนน่ะหนักหนักเลยนะ
เจอ ฟอนต์นะสิ
เปล่าเขาเกลียดวิ่ง
เดี๋ยว ตรงนี้โล่งโอ้โหโล่งยาวเลยอะ เหลือ2 โลสู้ๆ เฮ้ย
เฮ้ยมัน
2 โล
สองโลเองเหรอ
เร็วนะ
เราเร็วนะ
เฮ้ยมันเร็วอ่ะ
ปกติแม่ง8 โล3 ชั่วโมงอะ เราเต็มหน้าก่อน
ปัง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นี่วอนยิงปืนไว้คนนี้
เดี๋ยวไปยิง airfield เลยน่ะ
ยิงขึ้นฟ้าหมดแม็กแล้วก็วิ่งเล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องห่วง เย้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  เชื่อไป airfield มีคน
มี
มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ใส่รูปแขกได้ด้วยโอ้โห อะไรอะ DOTM ดอมนะทีม
ดอทเอ็มอ่ะก็ไอแคนก็แน่ของเซนตูรี่อ่ะ
Dark of the Moon ครับผมเว็บ digital gamer com ไอ้ .net
นะ พี่นนท์พี่นนท์ไอพวกที่มันมีรูปแคนนั่นน่ะ .m อ่ะก็พวกไอเซนตูรี่อ่ะพวกไง
ครับผมรู้แล้วครับ
พวกที่ คู่ปรับเราอ่ะ
เฮ้ยเต็มร้อยแล้วเต็มร้อยแล้วไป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 
ไปไป
เตรียมตัววิ่งกันยังครับผม
เตรียมนะครับผม
โอเค
กด W ครั้งเดียวนะครับ
เบิ้ลล้อ
W ครั้งเดียวครับผม
เปิดแล้ว
รอช้าอยู่ใหญ่ รีบวิ่งให้ท่านเถอะ รีบวิ่งให้ตัวละครท่านเถอะสงสารมัน หวังว่าเราคงได้ไปถึงโรงนอนโดยสวัสดิภาพนะครับ ใช่ไหมคุณเติ้ลโรงนอน
ใช่ เราจะไปนอนที่นั่น
รอบนี้มาสาม รอบนี้มาสามเนี่ย
<laughs> เราจะไปนอนที่นั่น
รอบที่แล้ว
เนี่ยวิ่งเร็วกันชิบหายเลยอะไรวะ
เราแบบ ใส่ skill ใส่ skill
<laughs> เราผ่านศึกมาแล้ว ศึกเมื่อคราวที่แล้ว
อ่ะ
โอ้โหพี่ผมวิ่ง วิ่งจาก airstrip บนไป airfield แล้วก็ไปข้างล่าง airstrip ล่างโอ้โห
เห็นด้านหน้าไหมครับ cover ครับ cover cover เราน้องต่อก่อน
Yeah
ตรงนี้ใต้ต้นไม้หลบได้ครับฝน รอคุณ
นี่เขตแดงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต่อนะครับ นานแล้ว
โอ้ยเหี้ยอ่ะ
ตั้งแต่ 5,000 เมตรที่แล้วแล้ว ตั้งแต่เราเข้าประมาณ 5,000 เมตรก็เขตแดงแล้ว
อ่า ที่เราแฟร์เล่นใช่ไหม
ใช่ครับผมประมาณนั้นแหละ
<laughs>
พร้อมยังครับ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วไปครับผม
ไป โอ้โห ทะเลมันตกหนักคนนี้ที่นี่กลายเป็นทะเลแล้วเนี่ย
โอ้โคตรโล่งเลยว่ะ
แม่งไม่หยุดตกแล้วเนี่ย
แม่ง
ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าที่โล่งอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีเนินเขาแถวที่โล่งรอบๆไงก็ยังดีหน่อยจริงปะ
ใช่
ใช่
ถ้ามันมีมันสามารถส่องมาได้แต่ถ้าไม่มีมันยังโอเคหน่อย ตัวผมยังวิ่งเร็วอย่างกับฮีโร่เลยว่ะจริงๆนะดูดิดูจังหวะแล้วเหมือนมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ดูข้างหลังนู้นดิ
เออไม่
<laughs>
ผมก็กดปกติอ่ะผมก็ไม่มีเช้าไม่เข้าใจไง
เดี๋ยวทีหลังออกกำลังกายบ้างนะ
โอ้โหข้างหลังเนี่ยผมอยากลองถอดชุดมากเลย ว่ามันเป็นฮีโร่หรือไง
เป็นมาชุดหรือเปล่าวะ
เป็นพอชุดด้วย
แต่คาโมใช่ไหม
เออพี่ใส่ขาโม
เออเปิดละ
ผมใส่ธรรมดานะ
คุณนนท์ธรรมดานะ
อ้าวเหรอ
เออเออ อู้ต้นไม้มองไม่เห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าสิงเข้าสิง <laughs> เข้าตรง
วาร์ป
ดงต้นตะขบ
วาร์ป <laughs> อุ้ย2 โลแล้ว โอ้เติมนี้วิ่งทีโคตรดีใจเลยนะ
บอลหนักเลย
เอ้ยไปไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เออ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  รอบุคคลคนนั้นก่อนมาหาต้นไม้หลบ
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าตรงไหนวะ
ไง
วิ่งไงเรื่อยวิ่งไงเรื่อยต่อ
ต้องให้กระโดดให้ดูไหมครับผม
เตรียมปืนสัก100 นัด ถึงจะรู้อะ
โอ้ย 100 นัด
ร้อยนัด
โอ้
ฝนจะหยุดแล้วล่ะ
ไปไหนอะน่ะเอ้า โอ้ ตัวต่ออยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งมาอยู่เนี่ย
นู่นเลยนะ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 
ฝนจะตกแล้วจับเวลาแป๊บนึง แฮ่
10 นาทีอะฝนตกอะ
เปล่าดูจังหวะที่มันไม่ตก ดูช่วงเวลาที่มันไม่ตก
ตรงไหนวะ อ๋อเห็นตัวละ
มาเถอะเดี๋ยวเห็นนี่ไง ใครมาอะไรจ๊อบแจ๊บแบบนี้อีกอะ
ผมแป๊บ
โอ้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งพักก่อนตอนรู้ว่าเหนื่อย
อ่าสดชื่น
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
76
อ๋อเอาให้90ก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บเดียวเองไวเนอะ
นั่นน่ะสิทำไมคืนนั้นมันทรมานยิ่งนะ
เออนั่นดิอย่าพูดเลยอ่ะ
มันเป็นเพราะมัน re เซิร์ฟมาแล้วมันไงนะ
พี่ จะบอกว่าไอ้วันที่ผมเล่นกับพี่ยูกับไอ้ไลอันอะ
อ่าฮะ
พี่ยูกับไลอันนัดกันไปเจอที่ airfield ใช่ไหม
อ่า
มันประมาณ 5,000 6,000นี่มั้ง
อือฮะ
แต่ผมวิ่งจาก airfield บนไป airfield อะประมาณ 9,000อะ เออผมวิ่งไปเสร็จปั๊บสักวันหนึ่งใกล้ถึงละพี่ยูอยู่ใน airfield ละแล้วอันก็มาหาพี่ยูละ นะครูปรากฏว่าตาย ผมก็นั่งหลบอยู่ข้างนอกอะไม่เข้าไปข้างในอะคือว่าผมวิ่งมาเสียแรงฟรี
อ้าว เพิ่งจะมาเล่าบอกว่าตายแล้วดูเราวิ่งมา เออ
น่า
น่ะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ คือผมไปถึงแล้วอ่ะเขายังไม่ตาย แต่ผมกำลังจะเข้าไปข้างในอ่ะแล้วก็มีเสียงฮอมาไง
อ๋อ
ไป
เสียงฮอมา
ยิงกันใช่ไหมถึงตาย
เออ
เฮ้ยอุณหภูมิผม36แป๊บนึง
ผม37
38ว่ะ
ก่อนพี่เดี๋ยวถ้าเกิด
ผมไม่มีที่แพ็ค
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
มัน ถ้าเกิดอุณหภูมิกระพริบอ่ะก็ใช้ heat pack ดีกว่า มันเปลือง
ต่อเข้า
ที่ผมมีสองอันไม่ต้องห่วง
โอเค
ป่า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  เฮ้ยไอพออยากจะแค่มาไอไม่เจอนะแต่พอไม่อยากเจอนะโอ้โหเด็กครับไม่ทัน
นะ ไม่เคยเจอเนี่ย
อะไรเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
อะไร
AI
อ๋อไม่เคยเจอมัน
อย่าเลยไม่อยากเจอเหมือนกัน
ไหนวะเอ้าเข้าไปไหนกันอ่ะ
เอ้า
วิ่งทะลุหญ้ามาเรื่อยแหละ
ทะลุยากมา
วิ่งทะลุยาทำไมอ่ะ
เอาวิ่งกลางมีหญ้าให้วิ่งไม่วิ่งวิ่งกลาง
ไหนวะ อาชิบหายละ อ๋อ
หยุดรอหน่อยหยุดรอหน่อย
เนี่ยดงเนี่ยน่ากางเต็นท์มากเลยเนี่ย
รอ ไม่ไหวมั้ง
กางเต็นท์ในเขตแดงเหรอ เราเติมฮอดีกว่าเราขับไปแบบเขตนอก
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แมปเลยอ่ะ เอาพิกัดเซิร์ฟเก่าไหมเซิร์ฟฝรั่งอ่ะที่เซิร์ฟ Aussie อ่ะ
เฮ้ยพิกัดผมดีกว่าจริงๆเดี๋ยวผมบอกแม่งเป็นแอ่งเลยอ่ะเป็นนอก map ด้วยอ่ะก็อย่างดีอ่ะ ระวังระวังนะ แต่แคมป์ไอแม่งตั้งอยู่ตั้งด่านอยู่ข้างหน้าเลยนะไม่เอานะ ข้างหน้า airfield เลยนะ
ไอพี่ ผมเริ่มไม่เห็นแล้วนะหยุดรอก่อน
เห็นเนินเห็นชายต้นไม้ที่วิ่งมาเมื่อกี้มันก็วิ่งมาเรื่อย
เจอละ
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่ง ครับลุกแล้วครับลุกแล้วครับ
อ่าฮะ
ลุกครับ ลุกครับออกตัวครับ
รู้ครับ
วันดูทียิงปืนไหมปั้งแล้ววิ่งรอเล่น
<laughs> เฮ้ยบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่เราอยู่ไหนกันวะเนี่ยชิบหายลืมดูเลย นะ
ใกล้ airfield แล้วอีก1 กิโล500 เมตร
แม่น้ำพุอยู่ด้านซ้ายนู่นจะแวะไปดูไหม
แวะเหรอ
แวะกัน
ไปดีกว่า
ไปเด็กไปเด็ก
airfield ดีกว่า แวะเหรอ
ฮะ
อันตรายนะ
airfield ไม่ต้องอันตรายกว่านะเนี่ย
เฮ้ยมีคนถามแล้วเว้ยอูโน่ where are you
เออ
เฮ้ยกูจะบอกมึงเรื่องอะไรเรา บอกไปเบอร์ติโน่บอกไป
เฮ้ยต้องถามก่อนว่า you friendly ถ้ามัน friendly ค่อยว่ากัน
พิมพ์ไงอ่ะ
ก็
อ๋อ
เรดิโออะเรดิโออะ
อ๋อ
มาถามพวกกูทำไมมันจะมายิงไอ้พวกกินเกียนที่ถามอ่ะ
ไม่ต้องต่อมั้งนะ
ต่อไปเบอร์ซิโน่ เมื่อกี้ไอ้ชื่ออะไรถามนะชื่ออะไรนะ
ไม่ทัน
เนวาน่า
เดี๋ยวหน้าไอ้ดอมนี่หว่า เบอร์ซิโน่บอกไปเบอร์ซิโน่
เอาเหรอ
เบอร์ซิโน่ ผมพี่เบง ไป
อ่ะ หนักแน่นนะหนักแน่น
เชื่อผมอยู่บาเซโน่อะ <laughs>
เอ้า
อ้าวเซนทอรี่
จะมารับเหรอถามดิ จะมารับเหรอพิมพ์ถามดิจะมารับเหรอ
เอ้ยเอ้ยเซนโตรี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวขอถามแป๊บนึง why you ask me
ปาโลต้า